มาค่ะ วันนี้จีน่าพามาดูรถเพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งลงเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลยนะคะ เป็นตัวที่หลายๆ คนกำลังตามหาแล้วก็ถามหากันมาเยอะมากหลังบ้านนะคะ เจ้า CHEVROLET COLORADO High Country แบบนี้ บอกเลยนะว่าเอามาทุกล็อตเนี่ย ไปไวทุกล็อตไปไวทุกคัน ด้วยความพิเศษของเขา สี่ ประตูด้วย ในงบแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะ ทุกอย่างนะคะสวยสุดๆเลย รอบคันดีไซน์เอ่ยนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของสรีระการขับขี่ต่างๆเนาะคันนี้นะคะมี rack หลังคามาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ด้วยความเป็นตัวยกสูง ก็จะมีในเรื่องของส่วนต่างๆนะคะ เข้ามาเพิ่มเติมให้ว่าจะเป็นบันไดข้างอ่ะหรือต่างๆ มือจับประตูนะคะ แต่ละฝั่งเนี่ยจะเป็นมือจับแบบโครเมียมนั่นเองค่ะ ซึ่งรวมไปถึง roll bar ข้างหลังด้วยนะคะ เพิ่มความแกร่งที่สวยงามมากๆถัดมาข้างหลังนิดนึงเจน่าเห็นตรงนี้ให้ เรามีกล้องถอยให้แล้วนะคะหนึ่งจุดแล้วก็พร้อมกับไฟส่องทะเบียนรถนะคะยามกลางคืนสวยมากนะอ่ะสีขาวสวยมากๆแบบนี้นะคะ สีคลีนแบบนี้เข้ามาจัดได้เลย ย้ำนะสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สำหรับส่วนของข้างในห้องโดยสารเนี่ยจะบอกว่ามันคุ้มมากนะในงบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณพี่ได้เบาะหนังไปนะคะ แล้วนอกจากนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนแล้วก็การเล่น media multi ทุกอย่างนะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็เชื่อมต่อง่ายสุดๆค่ะ เดี๋ยวเรารวมไปจนถึงในเรื่องของพวงมาลัยอีกทีหนึ่งด้วย ซึ่งในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณรู้ไหมคะว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ไปให้ด้วย พร้อมทั้งสี่ประตูแบบนี้ สวยมาก ขับดีมาก ใช้งานดีมาก เอาง่ายๆว่าความใหม่เนี่ยไม่เป็นสองรองใครค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสีของภายในเขายังเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ มีการฉลุลาย High Country ซึ่งฝังเป็นโลโก้มาให้แบบนี้เลยนะ สวยนะว่าไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในอีกทีนึง แค่เข้าใหม่นี่ก็สวยขนาดนี้เดี๋ยวรอล้างแป๊บหนึ่งนะ สวยกว่านี้อีก รอดู ในส่วนของข้างหลังนะคะ ก็เป็นเบาะสีดำตัดกับสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตาลเข้มๆหน่อยนึง สวยมาก ใครชอบความสปอร์ตสายลุยนะ คันนี้ชอบแน่นอน มาค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการ ทุกอย่างฟรีหมดเลย ฟรีค่าเอกสาร ฟรีค่าแรง ฟรีค่าน้ำมันทุกอย่าง จัดให้เต็มที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ มาหาจีน่าเลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ถูกใจพร้อมเปย์แน่นอนค่ะ บอกเลยนะ งวดโคตรถูก ราคาโคตรดี ในปี สองพันสิบแปด แบบนี้นะคะ จัดได้เลย